รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราเนี่ยค่ะทั้ง สี่ คนค่ะ กับรายการข่าวม
ข่าวม
งล
งล ง
ง รายการที่จะมาอัปเดตนะคะ ข่าวคราวแวดวงการบันเทิงไทยค่ะ แล้วก็รวมถึงแวดวงนางงามด้วย และไม่เคยล้วงลึกแวดวงนางงามที่ไหนมาก่อนต้องที่นี่ด้วยค่ะ วันนี้ต่ายไม่ได้มาคนเดียวค่ะ แต่อยู่กับแม่ปุ้ยปิยพรแสนโกสิกหรือแม่ปุ้ยทีวีเอ็นโกลบอลสวัสดีแม่ปุ้ยจ้า
สวัสดีค่ะ
อ่า เมื่อครั้งที่แล้วมีสาม
สาม
วันนี้มาสี่แม่พามาสองคนใครคะ
สอยมาตามทางกันเนี่ย
โอ้ตายแล้วแม่
อ่ะแนะนำก่อนนะคะ และนี่คือนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดินสอสีค่
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ะ
ะ
สวยสมมง
สวยสมมง นี่ต้องจับนั่งแยกเพราะเดี๋ยวคนสับสนระหว่างกระต่ายกับดินสอ
ดินสอสีกับดินสอพอง
และอีกท่านหนึ่งนะคะ ท่านนี้ก็คือกูรูนางงาม หลายคนที่เป็นแฟนนางงามจะต้องรู้จักพี่บอลลี่ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
นี่พี่บอลลี่ก็มาเป็นจัดเป็นกรรมการให้เราหลายหลายแทบจะทุก
ใช่
แทบจะทุกเวที เพราะว่านางรู้เยอะกว่าแม่ปุ้ยอีก
หกปีแล้วมั้งเนาะ
อ๋อ
เออใช่
ทำมาฉันเริ่มเลยนะ
อ่ะได้
โอเค
ขอเลยเพราะ
เริ่มเลยพี่บอลลี่
ได้เลย
ว่าเขาบอกสอสีเนี่ยก่อนจะประกวดใช่ไหมฮะหนูจบมชใช่ปะเรียนมช
ใช่แล้วค่ะ
เป็นมช
ใช่ไหมคะวิจิตรศิลป์เนาะ
วิจิตรศิลป์มช
คณะเลิศเลยใช่ไหมก็บอกว่าสอสีเป็นนางแก้วมชมาก่อน
อ๋อวิจิตรศิลป์
ก่อนจะมาเข้าสู่นางสาวไทย
อ่า เออ
นางนางแก้วคือเป็น
เออคืออะไร
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่
การประกวดยังไงคะ
อ่ะ
นี่เราพูดกันแล้วคนหลายคนเนี่ยเขาไม่รู้ว่า
เออ
ไม่รู้แม่
อะไรคือนาง
อะไรคือนาง
นั่น
แก้ว
แก้ว
น่ะสิ
ใช่ทุกคนจะยัง
อืม
อืม
งงค่ะว่านางแก้วคืออะไรนางแก้วเป็นตำนานของวิจิตรศิลป์ค่ะของหนูเป็น
อืม
อืม
รุ่นที่สามสิบสามแล้วค่ะแล้วก็เขาจะมีมาตั้งแต่รุ่นที่หนึ่งรุ่นที่สองเนี้ยแล้วแต่ละปีอ่ะเขาจะเป็นคนนำพิธีไหว้ครูคณะตักน้ำที่อ่างแก้วค่ะอ่าง
ค่ะ
อ่างแก
แก้ว้
ว
อ่างแก้วมชค่ะ
เออใช่มมชก็จะมีทัศนียภาพที่งดงามมากเขาเรียกว่า
อืม
ค่ะ
อ่างแก้วเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ที่แบบสวยืรสธรรมชาติเออ
อ ม
ใช่ค่ะเป็นเป็นไปตักน้ำตรง
อ่า
อืม
อ่างแก้วมาแล้วก็เอามาทำพิธีในพิธีไหว้ครูค่ะใน
โอเค
อืมอืมอืมแล้วเป็นไง
วันต่อมา
อืม
อ๋อ
ก็เลยกลายเป็นนางแก้วเป็นเป็นสมญานาม
ใช่ค่ะ
ก็
อ๋อ
แล้วนาง
คือนางแก้วตักน้ำที่อ่างแก้ว
อ่างแก้ว
เออ
ใช่ค่ะจะเป็นคนนำพิธี
ใช่
อื
ต่างๆค่ะแล้วก็จะมีคืนก่อนที่จะเป็นนางแก้วอะค่ะเขาจะมี
ม
อืม
พิธีเลือกนางแก้วก่อน
อืม
เขาจะ
เลือกเขาเลือก
อืม
เป็น
ยังไงคะ
เออเขาเรียกยังไง
ปีหนูปีของหนูอะจะจริงๆมีแค่วิธีเดียวแต่ปีของหนูเขาเพิ่มมาสองวิธีค่ะ
ค่ะ
อ่ะวิธีเดียวกับวิธีเดียวเขาเลือกกันยังไง
อ่ะแต่แต่ละปีแต่ละปี
อยากรู้อ่ะ
วิธีแรกวิธีแรกอ่ะวิธีแรก
จะไม่เหมือนปีแต่ละปีจะไม่เหมือนกันค่ะ
อืม
ค่ะ
แต่ละปีจะแตกต่างกันไปอย่างปีของหนูจะเป็นการดึงผ้าค่ะ แล้วแต่ธีมของแต่ละปีด้วย
พระนี่ดึงจากที่ไหน
ดึงดึง
ดึงมันจะเป็นตะกร้าสานค่ะแม่แล้วแต่
ค่ะ
อ๋อ
ปีของหนูปีหนูเป็นธีมจักสานเขาจะเลือกมาสามคน
อ๋อ
ค่ะ
เลือกมาสามคนแล้วก็จะให้ไปเลือกกระโจมว่าคุณจะไปเลือกอ่าที่จะดึงผ้าอันไหนจะมีอยู่สามอันถ้าใครถ้าถ้ากระโจมลอยขึ้นไปแล้วอ่ะแล้วผ้าของ
อ๋อ อืม อืม อ๋ อ
เออ
ใครยังไม่หลุดตกลงมาคนนั้นได้เป็นนางแก้ว
อ๋
เออเลิศ
หุย
ใช่
อ
มันเป็นพิธีเสี่ยง
เสียงไทยเสียง
เก๋เนาะ
ทาย
มันก็เสี่ยงดวงเหมือน
ไทย
เหมือนเสี่ยงท
เกมวัดดวงเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ
าย
เออเสี่ยงทาย
เขาจะบอกว่าผีจะเลือก
อ่ะแล้ว
อ่ะ
วิธีของหนูเป็นสองวิธีวิธีแรกคือจับใบพลูค่ะแม่
อืม
อืมใบพลู
จับใบพลูใบพลูที่อยู่ใน
ใบพลู
อ่า
พาน
อยู่ใน
อ่าพลู
ค่ะ
หมากพลู
พานอ่ะหมาก
กินหมากอ่ะ
อะเหรอครับอืม
พลูอ่ะ
พลูกินหมากค่ะ
อืม
อ่าแล้ว
แล้วก็ถ้าใครได้ใบพลูเยอะสุดได้มีสิทธิ์เลือกอ่าที่จับผ้าก่อน
อ๋
อ๋
หนูหนูหนูได้เป็น
อ
อ
คนที่สองมั้งคะ
อืม
ค่ะ
ได้เลือกเป็นคนที่สองเป็นคนเลือกเลือกผ้าคนที่สอง
อ๋อแล้วก็แปลกนะมีแต่คนเมาว่าทำไมฉัน love อะไรเอ่อเวที love
เชียงใหม่
เชียงใหม่เหรอ
อ่ะเชียงใหม่
เชียงใหม่เพราะบี
เออเออ
ทู บี เพราะว่าปี
ค่ะ
เออ
แรกก็น้องการไง
อ่ะน้องการ
เออปีต่อมาก็เป็นปี
อืม สอส
ดินสอ
ดินสอส
ปีหกีหกน้องการหกเจ็ดดินสอสี
ี
ใช่ค่ะ
อืม
อันนี้ก็ไม่เกี่ยวหรอกเผอิญว่าตอนที่กรรมการเขาเลือกแล้วเขาก็ลืมไปแล้วว่าเธอมาจากเชียงใหม่
ค่ะ
มาจาก
ค่ะ
บอลลี่เป็นกรรมการตั้งแต่รอบแรกๆเลย
สอสีมาดิ รอบแรกเลย
อ๋
อ๋อ
สอสีคือโอเคเราก็จะมี
อ
list ใช่ไหมครับว่าเอ้ยสอบสิบคนชอบใครอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าจ้ะ
เขาอยู่กลางๆ
ใช่ปะสอสีอยู่กลางๆมาตลอดแล้วก็แล้วก็มาเด่นวันวันนั้นนะปีนั้นคือ
อืม ค่ะ
prelim กับ final เนี่ยรอบพร้อมกันวันเดียวกัน
ใช
ค่ะ
่
โทษนะโทษนะนี่ใครวะนี่ใครมาจากไหน
เออ
อ๋อ
ใครวะ
คือเหมือนแบบไม่ได้อยู่ใน
แบบ
list
จริงๆนี่พูด
แล้วเออ
เขาโดดเด่นมา
จริงแบบนั่งข้างๆกัน
อ๋อแล้วก็โดด
เลย
แล้วนางเดินสับปั๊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 บชุดเชิดอะไรอย่างเงี้ยฮะอ่า
เด่น อ๋อ
อันนี้ก็
เออ
ก็แบบ
เรื่องจริงนะกรรมการเขาก็คุยกัน
ค่ะ
คือจะบอกเลยว่าไม่ต้องมาพูดหรอกไอ้เรื่องล็อกไม่ล็อก
จริง
ค่ะ
เพราะว่ากรรมการฉันแต่ละคนหัวเห็ดแล้วก็ฝีปากกล้า
<laughs>
ถ้าล็อกมงปั๊บเนี่ยบอกเลยว่า
อ๋อ
ที พี เอ็นบรรลัยแน่เพราะว่าใช่
แล้ว หน้าล็อกแน่ถ้าล็อกมงนี้หน้าล็อกแน่แม่
เออเออเออ
เพราะว่าเขาเขาเขาเล่นเราเละแน่เพราะว่าเขาจะคุยกันเลย
ใช่ ใช
กรรม่การทั้งหมดเนี่ยเขาจะรู้ดีว่าเขาเลือกใครเพราะมี
ค่ะ
อืม
การบอกเลือกใครเลือกใคร
ค่ะ
ใช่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 
มันก็ค่อนข้างส่วนใหญ่มันก็จะเอกฉันท์
เนอะ
อ่าถูก
จริงๆรอบตอนประกวดอะค่ะ prelim กับ final วันเดียวกัน
ค่ะ
อืม
ค่อนข้างที่จะต้องใช้สติเยอะมาก
ค่ะ
มาก
บางคนแบบสติหลุดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะมันมีหลายรอบมากที่เราต้องแบบ
ค่ะ
speech บนเวทีพูดออก
อืม
ค่ะ
บนเวทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วการคุมสติสำคัญมากเลยค่ะวันนั้นคือ่ใครแบบเวลาใครมาพูดข้างๆหูมายุบยิบยุบยิบข้างหูคือเราแบบอย่างเงี้ยคือเราแบบแทบจะปิด
เนอะ ใช
ต้องการสมาธิ
หูแล้วเราต้องอยู่กับตัวเอง
ค่ะ
ต้องการสมาธิมากๆค่ะแล้ว
ค่ะ
เราทุกอย่างคือผ่านไปไวมากค่ะ
อืมอืม
หลังหน้าเวทีอาจจะดูเหมือนว่าอ๋อจัดการเป็นระบบหลังเวทีคือทุกคนวุ่นวายกันมากแบบ
ค่ะ วุ่นวายมาก
อืม
นางงามวุ่นวายมากค่ะเพราะว่าเวลามันกระชั้นชิดมาก
เหรอ
ค่ะ
ค่ะแม่แล้วทุกคนแบบเอาลงมาปุ๊บเราต้องแบบอยู่กับทีมเราแล้วเราต้องรีบ
อืม อืมอืม
อืม
เปลี่ยนแล้วเราต้องทำ
อันนี้จริงอันนี้จริง
อืม
ใช่ค่ะ
เพราะว่าสมมติหนูมีเวลา
อืม
วนอืม
สี่นาทีเปลี่ยนหน้าผมเปลี่ยนชุดสี่
ค่ะ อุ๊ย
ใช
นาทีเพราะหนูต้องขึ้นแล้ว
่
back to back ด้วย เป็นสถิติ
ใช่
อ่า
ของจังหวัดเชียงใหม่
อื ม
back to back ค่ะ
ก็คืออ้าวเชียงใหม่อีกแล้ว ทีนี้พอที่เราได้รับตำแหน่งนางสาวไทย
ทุกคน
ต้องทำอะไรอย่างแรก
ฉันรู้เลยว่าทุกคน
เออ
หนูอยากรู้ทุกคนเลยเหรอแม่
อยากรู้เหมือนกัน
คือ
ไม่ใช่แค่สอสีหรอ
ทุกคน
ไม่ใช่แค่สอสีจ้ะกระต่ายบอกเลย
แก้บน
ทุก
เดี๋ยวนะ
ค่ะ
คน
อะไรใดๆบ้างไหนเล่าให้พี่ฟังหน่อยว่ามันต้องยังไง
เออ
นี่ประเด็นคือเจ้าตัวเนี่ยอาจจะบนไว้ที่เดียวหรือสองที่
จ้า จ้า
แต่ที่ต้องตะเวนแก้บนกันเป็นสารทิศทุกทิศทางคือ
คือ
พี่เลี้ยงบนให้ แฟนคลับบนให้
อ๋อ อ๋อ
พ่อแม่
เออ
ต้องแก้ให้
สาม
พ่อแม่
ใช่ไหม
สี่ละห้าหก
บนให้ปู่ย่าเออ
ปู่ย่าตายายเออ
เจ็ด เป็นสิบ
ขันจะไม่ไปแก้บนเนี่ย
ใช่ไหม อืม
เขาบอกแม่ปุ้ยหนูไม่ได้บนเลยแบบแต่จะไปแก้เถอะลูกเพราะว่าได้แล้วก็ทำซะเถอะเออ
เริ่มจากที่ไหนก่อนไล่ไล่ไล่มา
จะบอกว่าเก็บตัวที่อยุธยาหนูก็เลยวันที่เก็บตัวนั่นแหละไปเจอหลวงปู่ทวด
เออ
ค่ะ
หนู
อืม
โอ้
ก็ยกมือไหว้หลวงปู่ทวดเลยค่ะ
อ่า
องค์ใหญ่เลยนะ
องค์ใหญ่มากค่ะ
อ่า
เออ
ที่อยุธยา
ใช
ใช่ก็ยกมือไหว้ท่านเลยแล้วขอท่านตรงนั้นเลยแบบ
่ อืม
เราอยู่ห่างมากเลยนะคะเราไม่ได้ไปไปไหว้ท่านตรงๆนะแม่เพราะว่าเราแบบเราเก็บตัวแล้วเราทำ
ค่ะ
อืม
กิจกรรมอะไรเงี้ยเราเห็นท่านเฉยๆแล้วเราก็ยกมือไหว้ขอเลย ว่าแบบถ้าได้แล้วหนูจะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลวงปู่ทวดแล้วหนึ่ง
หลวง
หนึ่งอ่ะ
อ่ะ
ปู่ทวด
ต่อไป
ต่อ
มีอีกไหมหัวเราะแปลว่ามีมากกว่าหนึ่ง
ต่อ
มี
อยุธยาต่อ
ลูกคุยกับชุดราตรี
เออ
ค่ะ
โอ้
คุยกับรองเท้า
โอ้โห
เออ
คุยกับ hairpiece
อืม
เออ
คุยกับ makeup คุยกับทุกอย่างที่อยู่บนตัวลูก
ลิปสติกปากกาคุยหมดรับ
เออ
เชิญรับยาช่องสอง
เขาเรียกเขาเรียกว่าชีวิตนี้หนูไม่เป็นภาระใครแล้วลูกนอกจากสิ่ง
เออ
เดี๋ยวก็คือก็คือเขาเรียกว่าอะไรเรามีศัพท์ศัพท์ศัพท์แฟนนางงามอะนะฮะเรียกว่าคุยกับแม่ซื้อ
ศักดิ์สิทธิ์ จ้ะเขาว่าไงคะ
คุยกับแม่ซื้อ
อ่ะแม่ซื้อ
เออใช่ไหม
อันนี้อันนี้ไม่ใช่แม่ซื้อ
อันนี้ไม่ใช่แม่ซื้อแล้ว
เดี๋ยวนะ
อันนี้ไม่ใช่แม่ซื้อ
เออ
อันนี้คือทุกทุก
เดี๋ยวนะ
ทุกสิ่งอันทุกอ
ซื้อแล้วทุก
เออ
นู
ทุกสิ่งซื้อหมด
แก้วน้ำคะอย่างนี้ต้องได้ไหม
เออ
ไม่เวลาคุยเธอคุยว่าไงอะ
ใช่
มาหนูอะคุยอะอย่างบัลลังก์บัลลังก์นางสาวไทยอะ
อ่ะ จ้ะ
เออ
ค่ะแม่วางอยู่หลังเวทีแต่
อ่ะ
ต่าง
ว่าห่อ
อืม
ต่างอ่าที่เขา
ซีลไว้
เขาเรียกบัลลังก์วชิราวุธ
นั่งเก้าอี้เออ
เก้าอี้อะค่ะที่หนูนั่ง
อ่า
อืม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 
เอออันนั้นขลังนะเธอ
ขลังมากตั้งอยู่ค่ะแต่หนูเพิ่งรู้
อืม
อืม
มาว่าเขาไม่ให้แตะแต่หนูก็ไม่ได้แตะวันนั้นคือหนูคุยกับเขาบอกว่าถ้าสมมุติว่าคืนนี้หนูเหมาะสมที่จะ
จ้ะ
อืม
นั่งอยู่ตรงนั้นนั่งอยู่ตรงกลางตรงนั้นขอให้เป็นหนูถ้าหนูเหมาะ
อืม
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 สมหนูพูดแบบ
อืม
อืม
นี้ค่ะหนูก็คุยกับเขาไปเสร็จปุ๊บไอ้ส่วนเรื่องของชุดราตรีสองรองเท้าอะไรเงี้ยเราก็บอก
ค่ะ
อืม
เราเป็นเพื่อนกันนะเราจะไม่ทำให้แบบเราอย่างรองเท้าเราจะไม่สะดุดนะ
เราไม่แกล้งกันนะ
อืมอันนี้อันนี้
เราจะ
อะไรอย่างงี้อย่าเอออย่ากัดฉันอย่า
อ๋ออย่ากัดฉันนะงี้ปะ
ใช่
แกล้งฉัน
อย่ากัด
แบบเราเป็น
อย่าพลิกนะ
ฉัน
เราเป็นเพื่อนกันนะวันนี้เราจะพากันไปวันบนเวทีเราจะทำให้ทุกอย่างมันดูออกมาดีมาก
อ๋อ
อืม
เอ่ออันนี้ก็
ที่สุดนะ
อืม
ดีนะ
ดีนะ
ถ้าเราจะพูดในแง่ของหลักจิตวิทยา
อ่า
คือสร้างความ
เชื่อใจ
get along with เนอะสร้างความคุ้นเคย
อ่า คุ้นเคย
ใช่ค่ะ
อืม
เชื่อใจกันว่าอิชุ
คุ้นชิน
อืม
ลตรีแกอย่าไปซิบแตกกลาง
อืม
ใช
เวทีนะ
่ค่ะ
<laughs> เออ
รองเท้าก็อย่ากระเด็นหลุดอย่าอย่ากัดฉันนะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ใช
จ่ริง
เป็นที่พึ่งทางใจแต่แม่ปุ้ยว่าต่อให้เธอจะนั่งพูดกับต่างบัลลังก์สิบบัลลังก์เนี่ยก็ไม่มงหรอก
ใช่
ใช่
สิ่งสำคัญมันคืออะไร
ความพยายามแล้วก็ความตั้งใจค่ะ
นั่นแหละ นั่นแหละคือสิ่ง
อืม
ใช่อันนี้คือสิ่งสำคัญแล้วก็สำคัญที่สุดเลยไม่ว่าหนูจะไปบอกน้องหรือว่าบอกใครก็ตามค่ะหนูจะบอ
สำคัญ
อืม
กว่าสำคัญที่สุดคือการมีสติรอบตอบคำถามห้าคน
อืม
เออ
อืม
สิ่งแรกที่หนูตื่นเต้นคือหนูเข้าคนสุดท้าย
พี่จำได้พี่จำได้ พี่จำได้เออเออเออ
พอพอจำคำถามได้ไหมคะว่ามัน
คำถามถามประมาณว่าถ้า
ประมาณว่า
อยากถ้าได้ถ้าเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ได้อยากเปลี่ยนแปลงในเรื่องของอะไรอะไรเงี้
อืม หนูเปลี่ยนแปลง
อืม
ยอยากอยากเห็นโลกในอนาคตเป็นแบบไหน
อะไร
เป็นยังไงอืม
หนูหนูบอกว่าหนูตอบไปว่าอยากเห็นโลกของความเท่าเทียมค่ะ
อืม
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 ใช่อยากเห็นโลกของความเท่าเทียมเพราะในปัจจุบันคนคนสังคมเราเนี่ยให้ให้พูดกันออกมาว่ามีความเท่าเทียมก็จริงแต่ว่าในทางปฏิบัติยังไม่ได้เกิดขึ้นขนาดนั้น
ค่ะ มันก็ยังไม่เท่าเทียม
อืม
อืม
พูดถึงเรื่อง แอล จี บี ที คิว ค่ะ
ค่ะ
อืม
อะฮะ
ที่เขากำลังขึ้นไปในสภาค่ะในเรื่องของสมรสเท่าเทียมตอนนั้นสมรสเท่าเทียมยังไม่
อืม ยังไม่ผ่านเนาะ
ยังไม่ผ่านยังไม่
ผ่าน
อืมอืม
ผ่าน
ตอนนั้นยังไม่ผ่านนะคะ
เขาได้เข้าเข็มอยู่
ใช่ค่ะก็เลยรู้สึกว่าอันนี้สิ่งที่มองง่ายที่สุดคือก็คือเรื่องสมรสเท่าเทียมค่ะ
อืม
ค่ะ
ไม่ไม่ว่าเราจะเป็นเพศอะไรสีผิวอะไรหรือว่า
อืม
ค่ะ
ศาสนาการแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราทุกคนก็คือคนเหมือนกันเราคือ
ค่ะ
เออ
มนุษย์เหมือนกันเรา
ค่ะ
จริง
ทุกคนควรได้รับความเท่าเทียมเท่าเท่าเทียมเท่ากัน
อืม
เออพูดถึงเรื่องสีผิวเนี่ยฉันเล่าแว่ว
ค่ะ
จริง
มาว่าเธอโดนบูลลี่ด้วยเหรอ
หนูเคยโดนบูลลี่เรื่องสีผิวจริงๆ
มัน
ข โทษนะ
ยังไงคะ
ดำเงี้ยเหรอ หรืออะไร?
หรือไง
ใช่เมื่อก่อนหนูดำค่ะแต่ว่าผิว
ตบโต๊ะหนึ่งช็อต
อย่างนี้เรียกว่าดำเหรอ
สอสี
งง
มาแม่
เนี่ยนะ
ไม่หนูอาจจะขาวขึ้นด้วยหรือเปล่าไม่หนูไม่
เออ
ไม่คือ
เห
แน่ใจ
เราคนไทยอะแม่หนูไม่เรา
รอ?
คือด้วยความที่หนูอยู่เหนือด้วยแม่
อ๋อคนเดียวเขาจะขาวละออ
อ๋อ
เขาจะ
แต่เรา
อ๋อ
ขาว
มาอาแบบคมๆ
เหมือน
ถูกไหม
ฟีลลิงว่า
ใช่ค่ะ
เข้ม
ขาวน้อยกว่าคนเหนือทั่วไป
ๆ อ่า
อย่างงี้หรือเปล่า?
ประมาณนั้นอาจ
ใช่น่าจะ
อาจ
จะประมาณนั้น
ขาวไม่เท่า
จะแบบว่า คือบางทีเพื่อนอย่างที่บอกคนคนเหนือเขาผิวสวยขาวบางทีเพื่อนอาจจะล้อกันโดยไม่ได้คิดว่าล้อเล่นน่ะ
ใช่เขาเขาดูขาวๆอืม
อืมอาจ
คำล้อเล่นเนี่ยมันมา
อืม
อาจจะ
เป็นปมอ่ะใช่ป่ะ
ใช่อาจจะแบบนั้นแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้หนูแบบปลดล็อกจากตรงนั้นได้ก็คือตอนหนูเข้าปีหนึ่งมาค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วหนูก็ได้ประกวดเป็นนางเออเป็นอ่าดาววิจิตรศิลป์แล้ว
อ
อืม
อืม
ก็เป็นนางแก้ว
ืมอืม
เออ
สองอย่างนี้ทำให้แบบเราแม่กระเทยรักแล้วเราก็ได้รับโอกาสในการทำเดินแบบเอยอะไร
อืม ๆ
อืม
เอยอย่างเงี้ยค่ะแม่เราได้โอกาสเยอะมาก
อืม
อืม
มันเลยทำให้เรารู้สึกว่า ผิวสีก็ไม่ได้น่าเกลียดนี่
ขอบคุณพวก
เออ ๆ ๆ
ใช
คำคำ
กระต่ายว่าไง
ใช่ใช่
่
ดูถูกคำ
ใช่ค่ะ
จริง
บูลลี่อะที่ทำให้เราแบบ
อืม
แข็ง
มีทุกวันนี้และทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น
อืม
ถูกไหม
พอเราเจออะไรที่เป็นแบบนั้นมาแล้วอะแล้วเราเจออีกเราก็เลยรู้สึกว่าเราก้าวข้ามผ่านตรงนั้นมาได้แล้วแบบ
อืม ค่ะ ค่ะ
อืม
แบบสบายมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
แต่แม่ยืนยันนะผิวหนูสวย
ใช่
คือมันเป็นน้ำผึ้งน้ำผึ้ง
ค่ะ
ใช่น้ำผึ้งก็
นะน้ำผึ้ง
ลอยแล้ว
ผิวคนไทย
จริง ลอยไหมๆ
เออ
ลอยแล้วลอยแล้ว
ใช่
เห็น
นะ
เออ ๆ ๆ ๆๆ
ไหมทีมงานพยักหน้าหงึกงัก
เขาเรียก กว่ากว่าจะนิ่ง
เออเห็นเปล่าเออ
กว่าจะนิ่งก็กิ้งมาก่อน
กว่าจะนิ่งก็กิ้งมาก่อน
ถูก
ผ่านอะไรมาเยอะมาก ทีนี้เรื่องราวหลายหลากมากคุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้พักกันแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวช่วงหน้า เรามาถามน้องว่าน้องมีการเตรียมตัวสู่เวทีนานาชาติยังไงพักสักครู่ค่ะ
เมาส์ต่อ
ค่ะเราอัปเดตข่าวสารกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็อย่าลืมใส่ใจตัวเองด้วยอย่างแม่ปุ้ยเองก็เลือกผลิตภัณฑ์ ไอ ดี เอ็ม
ที่มันเห็นผลแล้วก็มันมันเป็นประโยชน์สำหรับแม่ปุ้ยก็คือ
ค่ะ
ก็ตั้งแต่รับประทาน ไอ ดี เอ็ม แล้วก็ช่วยได้เยอะ
ตัวนี้นะคะเป็นน้ำมันงาดำขนาด ห้าร้อย มิลลิกรัมค่ะ ซึ่งจริงๆงาดำเนี่ยเป็นที่นิยมในการรับประทานตั้งแต่สมัยเมื่อก่อนแล้วแม่ที่เราเอามาคั่ว
ใช่ใช่ คือคือแม่ปุ้ยชอบรับประทานงามันหอม
กิน อืม จ้ะ อืมใช่แม่
เวลาจะปิ้งย่างเนื้อเลยจะใส่งาเยอะมากงาดำงาขาวปนแต่ว่าที่มีประโยชน์มี
ใช่ ใช่
sesame oil เนี่ยก็คืองาดำ
ค่ะ ใช่
ก็จะทานเยอะแต่ว่าโอ้โหเยอะยังไงมันก็ไม่ได้ห้าร้อยมิลลิกรัมต่อเม็ดมา
ถูกต้องจัดมาเป็นแบบ softgel แบบนี้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งทานง่ายด้วย ในนี้สกัดเย็น ห้าร้อย มิลลิกรัมนะคะ ยกแผงแบบนี้เลยพกง่าย เวลาที่อยากจะทานก็ บิออกแกะ
ไม่ชอบมาก เพราะว่าอะไรรู้ไหมแผงเนี้ยไม่ติดกันหนึบหนับ
จ้ะ
แต่อันนี้เนี่ยก็รับประทานไปเลยสำหรับแม่ปุ้ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทานเช้าหนึ่งเม็ด
อืม
แล้วก็กลางคืนก่อนนอนหนึ่งเม็ด
อืม
ทานเป็นประจำค่ะ แล้วมันก็ดีกับสุขภาพจริงๆอืม
ก็คือวันละสองเม็ดก็ได้นะคะแล้วตัวตัวแพ็กเกจเนี่ยเราเราสามารถพกไปสมมุติว่าไปทำงานใครที่อยากจะทานใส่ใจตัวเองหนึ่งกล่องเนี่ยหกสิบแคปซูลถ้าอยากจะใส่ใจตัวเองแนะนำนะคะกับผลิตภัณฑ์ของเรานะคะตัว
ใช่
Black Sesame Oil นะคะจาก ไอ ดี เอ็ม นะคะวันนี้ขอบคุณด้วยนะคะ